สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ 3 ของลาวพัฒนานะครับเป็น EP ที่ 3 คลิปที่3นะครับของลาวพัฒนา ของวันที่ 6 มกรานะครับผม 2568 นะครับ แต่ก่อนที่ไปดูตัวเลขนะครับผม แนวทางกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับ ผม FC ที่กดติดตามอยู่นะครับผม หรือว่าเพิ่งเข้ามาเห็นคลิปนะครับผม ก็ความเข้าใจก่อนนะครับ ปกติจะเห็นเลขราชทำคลิปเดียว ลงคลิปเดียวนะครับผม พอดีว่านะครับผม ในหลังบ้านนั้นนะครับผม ในหลังบ้านนั้นนะครับผมก็ นะครับ ในหลังบ้านนั้นก็มีนะครับผม FC ที่ปรารถนาดีแนะนำมาว่า อาจารย์ ถ้าอาจารย์ลงคลิปน้อยนะครับ การที่ทำให้ผ่านกฎกติกาของ YouTube นั้นนั่นคือเวลาชั่วโมงดู อาจารย์จะต้องเพิ่มคลิปในการลงนะครับ ถึงแม้อาจารย์จะมีความปรารถนาดีต่อ FC ว่าไม่อยากให้ FC นั้นมีตัวเลขมากสับสน FC ย่อมเข้าใจนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ FC ท่านพูดคุยให้ฟังนะครับผม นะครับแต่ FC หรือท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนั้นเขาก็มีสติปัญญานะครับ แล้วก็มีนะครับวิจารณญาณของเขา นะครับแต่เจตนาดีของอาจารย์นั้นนะครับผมต่อ FC นั้นต้องขอขอบคุณ แต่อาจารย์ก็ต้องทำให้ผ่านกติกา YouTube ด้วย ไม่ฉะนั้นนะครับ ทำไปเท่าไหร่มันก็ไม่ผ่าน เพราะชั่วโมงดูมันน้อยเนื่องจากคลิปมันน้อยนะครับผม อันนี้เราก็คุยกันแล้วนะครับผมก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับ FC ท่านนั้นนะครับผม ทีนี้เรามาดูครับผมสูตรที่จะทำให้ดูนี้เป็นสูตร 4 นะครับตรงนี้นะครับผม ซึ่งเป็นสูตรที่ทำแสดงให้ดูนะครับว่าใช้งานอยู่หลังบ้านนะครับมีทั้งหมด 5 สูตร แต่เลขราชจะทำแค่ 4 สูตรให้ดูนะครับผมเพราะสูตรอีกสูตรหนึ่งนั้นนะครับผม ก็ตัวเจาะหลุดไป2งวดนะครับผมแต่เข้าตัวรูดอยู่นะครับผมแต่เลขราชเลยเอาสูตรที่มันเดินยาวๆมาให้ดูนะครับ แต่สูตรทุกสูตรที่ลงให้ดูนี้นะครับผม FC นะครับเป็นสูตรที่เดินยาวนะครับผม นะครับถึงแม้นะครับผมถ้าจะหลุดนะครับถ้าจะหลุดก็จะหลุดงวดหรือ2งวดก็จะกลับมาเดินอีกนะครับผมเพราะว่า มันเป็นสูตรใช้งานจริงนะครับผมแล้วก็เป็นสูตรหวยพวงนะครับผม นะครับ เพราะนั้นนะครับผม ดูนะครับว่าเลขราชจะทำยังไงให้ดูนะครับเป็นแนวทางนะครับ FC นะครับอย่าคิดอย่าหวังว่าทุกสูตรมันจะต้องเข้าทุกสูตรแม่นทุกสูตรนะครับผม นะครับ เพราะว่าเลขราชเองก็ไม่ทราบว่าตัวใดจะมานะครับผมนะครับแต่พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ FC สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่4นะครับผมซึ่งเคยลงให้ดูใน YouTube แล้วนะครับต่อไปก็จะทำในหลายสูตรแบบนี้นะครับแต่เป็นสูตรเดิมๆนะครับผม นะครับเพื่อจะ ทำให้เวลานะครับได้เวลาของ YouTube นะครับให้ผ่านกฎกติกา เพราะว่า 2 ปีนี้นะครับเลขราชไม่มีรายได้ใดๆกับ YouTube เลยนะครับผม ค่ากระดาษปากกาค่าความรู้ความสามารถใดๆก็ไม่มีเนื่องจากยังไม่ผ่านนะครับผม อันนี้พูดให้ทราบนะครับผมไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งนั้นนะครับพูดให้ทราบว่าทำไมถึงลง YouTube หลายคลิปจังนะครับผมเพื่อให้มีระยะเวลาในการชมมากขึ้นนะครับผม นะครับจะเห็นได้ว่าสูตรนี้นะครับผม มี6ตัว ในสูตรนี้นะครับผม นะครับผมสูตรนี้ก็จะมีนะครับ ตัวเด่นที่เลขราชพูดให้ฟังนะครับผมนะครับ เอามาจากตรงนี้นะครับตัวเด่นก็จะมี1596นะครับตรงนี้ก็มี51นะครับผมไม่มี9ไม่มี6นะครับ แต่สูตรที่2ตะกี้นี่มี1มี9มี6มี5นะครับ มีเพราะนั้นเลขราชจะเลือกแค่1กับ5เท่านั้นก็เป็นตัวเด่นทั้งทุกสูตรนะครับทุกสูตรนะครับ แต่ถามว่า1กับ5เลขราชเลือกอะไรเลข5นะครับเลือก5นะครับผมชนไปที่5นะครับผมนะครับ เด่นบนด้วยนะครับผมเด่นบนด้วยนะครับเป็นชนไปที่5นะครับ นี้ให้ดูเป็นหลักฐานเลยนะครับผมนะครับนี่ เอาละครับ เลขราชก็จะนะครับผม รูดนะครับผม รูดบนล่างก่อนนะครับผมนะครับเพื่อจะแยกตัวนะครับ ก็จะออกมานะครับออกมาตามนี้ นะครับก็จะมี5กับ1นะครับผม5กับ1ครับ5กับ1นะครับผม นะครับ5กับ1มายังไงทราบแล้วนะครับผมแจ้งไปแล้วนะครับก็มี53 58 50 51นะครับผม FC 52นะครับผม52รูดบนล่าง5กับ1นะครับ เอาให้ครบเลยนะครับผมเลขรัดจะเลือกให้นะครับมันมีทั้งหมด4ตัวอย่างนี้นะครับ เลขรัดเน้นไปที่5กับ1นะครับผม4ตัวมายังไงตรงนี้นะครับให้ดูอีกครั้งนะครับ นะครับ สูตรเหล่านี้เดินยาวมากนะครับผมแต่มันจะมาตัวใดนั้นนะครับ เลขราชเลือกให้แค่5กับ1นะครับใน4ตัวนี้นะครับผมจะมาบนมาล่างแต่เลขราชเน้น5ไปที่บนนะครับกันล่าง นะครับผม นะครับหวังว่า FC คงเข้าใจนะครับผม1 1 2 1 0 1 8 1 3 1 5นะครับผมนะครับ ในตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นว่านะครับผม นะครับมันไปชนนะครับผม ไปชนตรงนี้นะครับผมมี57ชนเหล่านี้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผม นะครับ ก็ชนไปที่58นะครับ นี่ครับ ชนหลายตัวอยู่นะครับผม แต่ที่ชนมากก็คือ58กับ53นะครับ เอาละครับผมในกราก็จะทำให้ดู นะครับผม1ก็ไปชนนะครับ1ก็ไปชน17 18 19นะครับ15นะครับผม นะครับ เอาละครับ นะครับ นะครับ18 15นะครับ นะครับ มาดูเลขราชนะครับผม สรุปให้นะครับ สรุปนะครับผม สรุปสูตร4นะครับผมสูตร4สรุป รูดทีนี้เลขราชก็จะเน้นให้นะครับ เน้นไปที่5นะครับผม นะครับบนกันล่างนะครับผมนะครับ สรุปนะครับผม รูดบน รูดบน5นะครับผม นะครับ แล้วก็เราจะดึงแค่ตัวที่นะครับผมชนลงมาเท่านั้นนะครับผมส่วนตัวที่ ไม่ได้ชนนี้มีโอกาสมาเหมือนกันนะครับผม นะครับคือตัวคัดนะครับเป็นตัวคัดนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะได้53นะครับ58นะครับผม1ครับตัวกันไปที่18กับ15นะครับ กันนะครับผม กัน18 15นะครับผม เด่น นะครับ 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 ผล นะครับผม EP ที่3แล้วนะครับผมอีก EP หนึ่งนะครับผม กดติดตามกดชมด้วยนะครับจะหลุดผ่านนะครับ เพราะเหตุผลที่เลขราชนะครับทำคลิปหลายคลิปนี้ขึ้นมา ก็พูดให้คลิปในคลิปให้ฟังแล้วนะครับคือต้องการเวลาการรับชมนะครับ แต่ตัวเลขนั้นนะครับผมเลขราชก็คัดสรรให้แล้วนะครับผม สรุปนะครับผมมาฟังเลขราชสรุป EP 3 นี้นะครับผมสูตร4เลขราชนะครับ ตัวรูดวางไว้นะครับผมมี 5 1 6 9นะครับ5169เลขราชเน้นมาแค่ตัวเดียวก็คือ5นะครับเน้นบนกันล่างก็คือเลข5นะครับตรงนี้ ส่วนคู่เจาะนะครับผมนะครับก็มี53 58 50 51 52เลขราชดึงมาคัดแล้วนะครับแค่ตรงนี้นะครับ53และ58ส่วนนะครับผมทุกตัวมีโอกาสมาได้นะครับ ส่วนตัวรองตัวกันนั้นคือ1นะครับผมคือ1ตรงนี้นะครับเลขราชดึงมา18และ15นะครับ เอาละครับผมให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับผม นะครับ ต่อไปจะเป็น EP ที่4นะครับผมนะครับ EP ที่4นะครับ ส่วนนะครับผม EP ที่5นั้นนะครับจะสรุปนะครับจะสรุปให้นะ ว่ามีตัวใดเข้ามานะครับเด่นอย่างไรนะครับผม FC เอาละครับผมแคปหน้าจอไว้นะครับผมท้ายนี้ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน โชคดี รวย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 ครับผมสวัสดีครับ